สวัสดีครับ ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทกประจำวัน ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เริ่มแรกนะครับก็อยากจะขอนำทุกท่านเข้าสู่เรื่องของประเด็นด้านความมั่นคงในห้วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็สถานการณ์โดยทั่วไปในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับทั้งสองฝ่ายก็ยังคงตรึงกำลังในที่ตั้งนะครับโดยสถานการณ์ในภาพรวมก็อยู่ในความสงบเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์สำคัญในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับ ประเด็นที่สองที่ฝ่ายความมั่นคงอยากนำเสนอก็คือเรื่องของการ ประชุม จี บี ซี หรือ General Border Committee ครับคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่กำลังจะเกิดขึ้นในห้วงเวลาวันที่ เจ็ด ถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับในจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาครับซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนั้นเป็นไปตามพันธกรณีและเพื่อความต่อเนื่องจากผลการประชุม จี บี ซี เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่ประเทศมาเลเซียนะครับที่ได้มีการกำหนดไว้ว่าจะมีการประชุม จี บี ซี อีกครั้งหนึ่งภายในหนึ่งเดือนจากวันนั้นนะครับวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าของการประชุม อาร์ บี ซี หรือ Regional Border Committee นะครับคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคในระดับพื้นที่นะครับซึ่งเราก็ได้มีการประชุม อาร์ บี ซี ไปแล้วครบทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับอันนี้ก็จะเป็นการติดตามผลการประชุมของ อาร์ บี ซี นะครับก็ทำให้เกิดการประชุม จี บี ซี นี้ขึ้นมานะครับก็ รายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของ วาระการประชุมเนื้อหาที่จะไปประชุมใน จี บี ซี นี้ครับก็คงต้องขึ้นอยู่กับการตกลงใจนะครับการพิจารณาของการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็คงให้พี่น้องประชาชนนั้นติดตามรายละเอียดต่อไปครับ การประชุม จี บี ซี นั้นอยากจะขอเน้นย้ำนะครับว่ามีวัตถุประสงค์หลักนะครับก็เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความตึงเครียดในห้วงเวลาที่ผ่านมาครับโดยสันติวิธีเพื่อให้ประชาชนของทั้งสองฝ่ายนั้นสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับการประชุม จี บี ซี ที่จะเกิดขึ้นในช่วง เจ็ดถึงสิบ ที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ยครับจะเป็นการประชุมสมัยวิสามัญนะครับก็ขอให้ทางพี่น้องประชาชนได้ติดตามความคืบหน้าแล้วก็ผลการประชุมต่อไปครับ อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของความมั่นคงนะครับก็ตามที่พี่น้องประชาชนนั้นได้แสดงข้อห่วงใยที่ผ่านมาว่า ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั้นจะ มีท่าทีหรือจะบทบาทหน้าที่ของศบทกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงในช่วงเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลนะครับก็อยากจะขอให้ความมั่นใจนะครับเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนว่าการปฏิบัติด้านความมั่นคงของชาตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนั้นเรามีกฎหมายรับรองแล้วก็รองรับอยู่แล้วนะครับโดย เราได้มีการมอบอำนาจให้กับผู้บังคับบัญชาหน่วยในทุกๆระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งท่านก็ดำรงตำแหน่งในฐานะคณะ ประธานคณะผู้บัญชาการทหารนะครับตลอดจนผู้บัญชาการเหล่าทัพแม่ทัพภาคผู้บัญชาการกองกำลังต่างๆรวมถึงผู้บังคับบัญชาของหน่วยต่างๆในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับสามารถดำเนินการได้ตามตัวบทกฎหมายครับโดยมีกฎการใช้กำลังซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีกฎหมายรองรับตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับฉะนั้นอยากจะให้ความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชนนะครับว่าในช่วงเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลนี้นะครับทางศบ.ทก.เองก็ยังมีการดำเนินการนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีบทบาทที่น้อยลงลงไปนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็อยากจะให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการปฏิบัติของกระทรวงกลาโหมและกองทัพตลอดจนหน่วยงานด้านความมั่นคงต่างๆที่เกี่ยวข้องครับยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและพร้อมปฏิบัติมีกลไกรองรับในทุกๆสถานการณ์ทุกๆกรณีเลยครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นในเรื่องของความมั่นคงนะครับต่อไปก็จะให้ทางฝ่ายต่างประเทศได้ชี้แจงครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ประเด็นด้านการต่างประเทศมีเพียงหนึ่งประเด็นนะคะเป็นเรื่องเอ่อเดียวที่จะฝากพี่น้องประชาชนรับทราบนะคะแต่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งนะคะคือเรื่องของการใช้พลเรือนสร้างสถานการณ์ ความวุ่นวายนะคะตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะคะเมื่อวานนี้เหตุการณ์การประท้วงของประชาชนกัมพูชานะคะบริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะคะเมื่อเย็นวันนี้นะคะแต่จริงๆแล้วตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งกองทัพบกได้ออกมาชี้แจงด้วยแล้วนะคะและต่อมากระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาได้ออกแถลงการประท้วงรัฐบาลไทยนะคะซึ่งสมเด็จฮุนเซนก็ได้นำข้อความดังกล่าวขึ้นมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตนนะคะโดยอ้างว่าการดำเนินการของฝ่ายไทยได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนกัมพูชาในพื้นที่นะคะซึ่งที่จริงแล้วเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตไทยนะคะทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็ได้ตอบโต้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะเมื่อเย็นวันนี้และขอเรียนย้ำว่ามาตรการและการดำเนินการต่างๆของทางราชการไทยนะคะอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยอย่างสมบูรณ์โดยดำเนินการตามกฎหมายไทยนะคะซึ่งสอดคล้องกับหลักการสากลและหลักสิทธิมนุษยชน นะคะเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งกระบวนการทุกขั้นตอนนะคะกระทำอย่างรอบคอบผ่านการพิจารณาของศบ.ทก.และความเห็นชอบของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงไปกว่านั้นนะคะคือฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงเบี่ยงเบนประเด็นด้วยการกล่าวอ้างซ้ำๆว่าประชาชนของตนอยู่ในพื้นที่มายาวนานนะคะแต่โดยไม่เคารพต่อข้อตกลงและพันธกรณีระหว่างประเทศใดๆทั้งสิ้นนะคะโดยเฉพาะข้อเท็จจริงว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นดินแดนและเขตอธิปไตยของไทย ฝ่ายกัมพูชานะคะได้นำพลเรือนออกมาอยู่แนวหน้าในพื้นที่โดยบางส่วนได้มีการถืออาวุธด้วยนะคะพร้อมใช้ถ้อยคำที่ยั่วยุและพยายามขับไล่ทหารไทยที่กำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อยู่ดังนั้นการดำเนินการของทางการไทยนะคะทั้งหมดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ซึ่งเป็น สิทธิ์โดยชอบธรรมของไทยในการปกป้องอธิปไตย ยิ่งไปกว่านั้นนะคะถือได้ว่ากัมพูชาไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิง นะคะและกรอบการหารือของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่เรียกว่า จี บี ซี นะคะและคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ซึ่งการกระทำดังกล่าว เป็นสิ่งที่ไม่ยึดถือ ผลประโยชน์ของประชาชน เป็นที่ตั้งนะคะไม่สร้างสรรค์และยังบั่นทอนบรรยากาศแห่งสันติภาพอย่างร้ายแรงสำหรับไทยนะคะขอประณามพฤติกรรมเหล่านี้นะคะและขอย้ำอย่างชัดเจนว่ารัฐบาลไทยไม่มีนโยบายทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ดังที่กัมพูชากระทำอยู่นะคะและกองทัพไทยยังคงตรึงกำลังอย่างอดทนอดกลั้นนะคะปฏิบัติตามมาตรการที่ได้เตรียมไว้แล้วนะคะโดยไทยพร้อมแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายนะคะแต่ก็พร้อมปกป้องอธิปไตยบนพื้นฐานข้อเท็จจริงและกฎหมายระหว่างประเทศ ไทยเรียกร้องให้กัมพูชา ยุติการปลุกระดมนะคะและการจัดฉากทั้งปวงนะคะซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการคลี่คลายสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดยังมีความตึงเครียดอยู่ในขณะนี้นะคะและการสร้างสันติภาพที่แท้จริงและหวังว่ากัมพูชาจะเลือกเส้นทางที่จริงใจและมีความรับผิดชอบต่อไปนะคะเพื่อให้ประชาชนของทั้งทั้งสองประเทศ สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมั่นคง และก็อย่างยั่งยืนนะคะบทส่งท้ายของวันนี้นะคะในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าฝ่ายกัมพูชายังคงเผยแพร่ข่าวปลอมนะคะข่าวลวงและข่าวบิดเบือนมาอย่างต่อเนื่องทั้งจาก สื่อภาครัฐนะคะและก็ช่องทางออนไลน์แล้วในบางครั้งเนี่ยก็ได้รับข่าวว่ามีการปิดกั้นไม่ให้ประชาชนของกัมพูชานะคะเข้าถึงเว็บไซต์ของฝ่ายไทยทั้งหมดนะคะเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งสำหรับไทยนะคะจะไม่ตอบโต้ด้วยการบิดเบือนหรือแสดงละครเพื่อหลอกลวงนานาประเทศนานาชาตินะคะแต่จะยืนหยัดข้อเท็จจริง หลักฐานที่พิสูจน์ได้นะคะและหลักการระหว่างประเทศที่ประชาคมโลกยอมรับ เพราะว่าความจริงและความถูกต้องเท่านั้น ที่จะนำไปสู่สันติภาพที่แท้จริงและที่ยั่งยืนนะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการประชุม จี บี ซี ที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ฝ่ายกัมพูชาจะแสดงความจริงใจและความตั้งใจที่จะพูดคุยแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ด้วยสันติวิธีนะคะและร่วมมืออย่างสร้างสรรค์เพื่อคลี่คลายสถานการณ์และนำไปสู่บรรยากาศที่เอื้อต่อการสร้างสันติภาพและความมั่นคงให้กับประชาชนของทั้งสองประเทศอย่างจริงจังขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณมารตีนะครับก็ต่อเนื่องจากประเด็นที่ เรากำลังมีช่วงของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนี่นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนหลายท่านก็อาจจะมีข้อกังวลข้อเป็นห่วงนะครับว่าในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนั้นยังคงดำเนินการอย่างไรและจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรในช่วงนี้นะครับวันนี้ก็มีคุณศศิการวัฒนจันทร์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับจะมาไขข้อสงสัยต่างๆเหล่านี้แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับของภาครัฐขอเรียนเชิญคุณศศิการครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั่วประเทศนะคะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ รัฐบาลขอยืนยันนะคะว่าแม้จะอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนผ่านทางการเมืองค่ะ แต่การดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้จะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้นะคะทุกกระทรวงทบวงกรมได้ทำงานประสานกันอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งจัดสรรงบประมาณเพื่อเยียวยาผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ และผู้ได้รับผลกระทบทุกท่าน รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยทุกของชาติทุกท่านอย่างดีที่สุดค่ะ และถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงรอยต่อทางการเมืองของรัฐบาลนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนมั่นใจค่ะว่าการช่วยเหลือและการเยียวยาจะไม่สะดุด รัฐบาลจะเดินหน้าภารกิจนี้อย่างเต็มกำลัง เพื่อปกป้องดูแล และฟื้นฟูจนกว่าจนกว่าประชาชนทุกคนจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะรัฐบาลขอให้ภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม แรงงานและนักลงทุนมั่นใจได้ค่ะว่า ระบบการทำงานของรัฐจะยังดำเนินการต่อไปตามปกติ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและความมั่นคงค่ะ และสำหรับประชาคมระหว่างประเทศนะคะ รัฐบาลขอยืนยันอย่างหนักแน่นค่ะว่า อธิปไตยของชาติจะได้รับการปกป้อง ประชาชนของเราจะได้รับการคุ้มครอง และประเทศไทยยังคงยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมสากล พร้อมร่วมมือเพื่อธำรงไว้ซึ่งสันติภาพ และเสถียรภาพของภูมิภาคค่ะ และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ สิ่งสำคัญที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ก็คือพลังเอกภาพของคนไทย เพราะเมื่อประชาชนเข้มแข็ง บ้านเมืองมีเอกภาพ ประเทศชาติจะมั่นคง และสามารถป้องกันภัยคุกคามต่างๆได้ ท้ายที่สุดนะคะ รัฐบาลขอยืนยันเจตนารมณ์ว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ดูแลประชาชนทุกคนด้วยความทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ และความรักชาติและพลังความสามัคคีของคนไทย คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ประเทศก้าวผ่านทุกวิกฤต ภายใต้พระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ และหลักชัยแห่งความมั่นคงของชาติไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณศศิการนะครับนับว่าเป็นความเชื่อมั่นของภาครัฐบาลนะครับในการเชื่อให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเรามีกลไกการทำงานของภาครัฐที่เข้มแข็งครับสามารถดำเนินการได้อย่างต่อไปครับ ในช่วงนี้นะครับจะขออนุญาตเข้าสู่การบรรยายนะครับหรือการแถลงข่าวในภาคภาษาอังกฤษเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวต่างประเทศนะครับได้เข้าใจด้วยกันครับ So good afternoon and welcome to the press briefing of the Ad hoc Center for Thailand-Cambodia border situation. First of all, we'd like to start off with the security aspect concerning the overall situation along the Thai-Cambodian border. Both sides continue to maintain their forces in their respective positions. The overall situation remains calm, with no significant incidents occurring in the recent period along the border. Secondly, concerning the G B C meeting schedule, the General Border Committee or G B C meeting is scheduled to be held between seventh to the tenth of September two thousand twenty-five in Koh Kong Province, Cambodia. This arrangement is in line with obligations and continuity from the G B C or from the previous G B C meeting on the seventh of August two thousand twenty-five in Malaysia, where it was agreed that a follow-up G B C meeting would be convened to review the progress of the Regional Border Committees or R B C at the local levels.
The R B C meetings have thus, of all units, have thus uh, been successfully com- completed. The primary purpose of this process of G B C and R B C relationship is to jointly resolve border tensions by peaceful means so that the people of both countries can return to normalcy or to normal uh, livelihood. And I would just like to remind to all members of the public that this G B C meeting will be an extraordinary session as a follow-up to the first extraordinary session of G B C held in Malaysia. Another point on the assurance to the public. The Ad hoc Center for Thailand-Cambodia border situation would like to reassure that during this government transition period, national security operations, particularly regarding the Thai-Cambodian border situation, remain under the authority of military commanders at all levels. This includes the Chief of Defense Forces, who chairs the Military and Security Commanders Committee, together with the service commanders, regional commanders, and task force commanders, including police, as part of the security component of the country. The rules governing or the rules of engagement um, concerning this military and security operations are clearly defined with procedures and legal backing under the two thousand eight Ministry of Defense Organization Act. Therefore, the public can be assured that the Ministry of Defense, the Armed Forces, and all related security organizations and agencies will continue to function seamlessly and remain fully prepared for operations and have mechanisms in place to respond to any situation under the political transition. So that's all we have for the security aspect. And now I would like to pass the floor to the Foreign Affairs.
ขอบคุณค่ะ Good afternoon, and thank you to those tuning in to the Ad hoc Center's press briefing for today. I have one topic to share with our listeners and viewers at home and at work, wherever you may be, and this is from the Foreign Affairs side. The topic that is of critical importance, as a matter of fact, is the use of civilians to instigate unrest. Media reported yesterday on the protest by Cambodian nationals in the Ban Nong Chan area, Sa Kaeo province, an incident which the Royal Thai Army has already clarified and about which later on the Cambodian Foreign Ministry issued a statement protesting the actions of the Royal Thai government, which Senate President Hun Sen posted on social media, which alleges hardships caused to Cambodian communities who are in fact residing in Thai territory. A statement was issued by the Ministry of Foreign Affairs yesterday as well, and let me reiterate here that the actions and measures undertaken by the Thai authorities in the area, all within Thailand's sovereign territory, were necessary to ensure the safety and security of the people in the area.
All measures taken by the Thai authorities are in full conformity with the laws of Thailand and international practices, particularly international human rights practices and principles. They are carefully and comprehensively reviewed by the Ad hoc Center, with any measure implemented being approved beforehand by the National Security Council. But even greater concern for us regarding yesterday's incident is Cambodia's distortions by repeatedly claiming that Cambodian nationals have lived in the area for a long time. Again, this claim is without due regard for any international agreement or obligation, and it neglects the key fact that the area concerned lies within Thailand's sovereign territory, a fact that Cambodia itself does not dispute. Civilians were once again brought to the front lines, some armed with weapons, to incite orchestrated unrest and to attempt to push out Thai personnel who are keeping peace and order on Thai soil. Therefore, let me stress that actions by Thai officials in the area were lawful and in line with the protection of our sovereignty. In addition, these incidents constitute a violation of the ceasefire agreement previously discussed at the G B C and R B C meetings. Such actions disregard the interests of the people, are unconstructive, and run counter to fostering an atmosphere for peace. Thailand condemns such actions by the Cambodian side, which are not only reprehensible but disrespectful to the people. Let me be very clear. The Thai government will not take any action or actions that intentionally harm or utilize innocent civilians for malicious purposes. Our personnel stationed in the area continue to exercise the utmost restraint as Thailand remains committed to resolving issues peacefully and will not let the situation spiral out of control. In the meantime, we stand ready to safeguard our sovereignty on the basis of facts and the principles of international law. We call upon Cambodia to cease these instigations and these false dramatizations, which are obstructive to efforts to de-escalate tensions and seek a peaceful resolution. We hope that Cambodia will opt for sincerity and responsibility so that the people on both sides of the border can live alongside each other peacefully, securely, and sustainably. Final remarks for today, let me conclude by touching upon a recurring trend, actually, which is Cambodia's ongoing dissemination of fake news, disinformation, and distortions of the truth, whether in state media or through various social media channels. And at times we have seen in the past that access to Thai websites have been blocked in Cambodia. This is actually very regrettable for the people of Cambodia themselves.
Once again, Thailand will not respond by falsehoods or by staging deceptions to the international community. We will remain firm on the facts, verifiable evidence, and accepted international principles. We are confident that only the truth and responsible actions can lead to genuine and sustainable peace. For the upcoming General Border Committee meeting scheduled to be held in the coming days, Thailand hopes to see sincerity and willingness on the part of Cambodia to engage in dialogue, to resolve our differences peacefully, and to cooperate constructively on de-escalating existing tensions. Together, this will create a conducive, conducive excuse me, atmosphere for peace and security for the benefit of the people of both countries. Thank you very much.
Thank you very much to Kun Marati for the Foreign Affairs brief. And now, as part of the reassurance and a reassuring point that we'd like to address to the general public and in particular to the viewers uh, watching our press conference today, is in regard to the transition of the government um, on this occasion or during this period, uh, whether it will have any effect on the aid and mitigation measures given by the government. Um, so on this occasion, we have Kun Sasikan Wattanachan, the Deputy Spokesperson of the Prime Minister's Office, to give the details on that reassurance measures. Kun Sasikan ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Good afternoon, all the international media and friends. I'm Sasikan Wattanachan, the Deputy Government Spokesperson. The government reaffirms that despite the current political transition, assistance and support for those affected by the Thai-Cambodian border situation continue without any interruption. All ministries has been working in close coordination. Moreover, the government wishes to assure the business sector, the industrial sector, the workforce, and the investors that state functions remain fully operational in all areas, economic, social, and security, without any interruption. Even during this period of transition, the government assures the people that relief and recovery will not falter. We shall continue this mission until every citizen can return to a stable and secure life. And to the international communities, Thailand firmly affirms that our sovereignties will be safeguarded, our people will be protected, and we will remain committed to international humanitarian principles. At the same time, Thailand stands ready to work constructively with all partners to uphold peace, stability, and security across the region.
And finally, the unity of the Thai people is our greatest strength. The government call upon all sectors to stand together, to preserve harmonies, to defend sovereignty, and to uphold the dignity of our nation. With this unity, Thailand shall remain strong and move forward with confidence under the guidance of His Majesty the King, the unifying heart and eternal pillars of the Thai nation. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ
Thank you, คุณศศิการครับ So that's a reassuring um, factors or reassuring point given by the government. And ladies and gentlemen, this has concluded um, the press briefing by the ad hoc center today. และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทกประจำวันที่ ห้า กันยายนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับในเรื่องของ Facebook Page ของเรานะครับ เรายังมีการให้บริการนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลต่างๆ อย่างต่อเนื่องครับ Facebook Page ของเราก็ศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชา หรือทีมไทยแลนด์นะครับ ก็ติดตามอัปเดตสถานการณ์และข้อมูลข่าวสารได้อย่างต่อเนื่องจากทาง Facebook Page นี้นะครับ แล้วก็อยากจะขอให้ทางพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆ คนนะครับ ในช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าพลังความสามัคคีของเรานั้นทำให้ประเทศชาติของเรานั้นมีความมั่นคง และก็มีความสงบสุขได้นะครับ อยากจะขอให้ทุกคนดำรงพลังความสามัคคีนี้ไว้นะครับ แล้วก็เราจะรวมใจไทยเป็นหนึ่งนะครับ เพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นกลับคืนสันติสุขและความสงบสุขได้อย่างถาวรครับ ก็ในช่วงนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ